ลำโพงที่เสียงเบสหนักสุดๆ ฟังก์ชันล้ำสุดๆ แล้วก็กำลังขับสูงสุดๆเลย Soundvision Raptor Series ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวลำโพงรุ่นใหม่ล่าสุดของทางแบรนด์ Soundvision นะครับ ก็คือ Soundvision Raptor Series นั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ สอง รุ่นด้วยกันนะครับ ก็คือ Soundvision Raptor RT สิบสอง ซึ่งเป็นขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ แล้วก็ Soundvision RT สิบห้า ซึ่งเป็นขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ ซึ่งลำโพงในซีรีส์นี้นะครับ ก็จะเป็นลำโพงแบบมีแอมป์ในตัวหรือว่าลำโพง Active นั่นเองครับ เหมาะสำหรับงานหลาย ๆ งานด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเครื่องเช่านะครับ ที่ต้องการเคลื่อนที่เร็ว สามารถตั้งปุ๊บเสียบปลั๊กใช้งานได้เลย อ่า นี่ก็เหมาะเหมือนกัน งานออกบูธประชาสัมพันธ์ต่างๆครับ ตัวนี้ก็เหมาะนะครับ เสียบไมค์ใช้งานได้เลยในตัว รวมถึงเปิดเพลงผ่านบลูทูธได้ด้วย แล้วมีฟังก์ชันที่สามารถปรับแต่งเสียงผ่านบลูทูธได้ค่อนข้างละเอียดเลย เรียกได้ว่า ดี เอส พี ข้างในเนี่ยเหมือนมีมิกเซอร์ดิจิตอลอยู่ในตัวเลย หรือว่าจะเป็นงานคาราโอเกะสังสรรค์นะครับ ที่เอาไปใช้งานตามบ้านต่างๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเบสหนักสะใจมากๆนะครับ เอาไปแค่ตู้เดียวเนี่ยไม่ต้องซื้อ sub เพิ่มเลยนะครับผมตัวนี้มีเบสในตัวที่กระหึ่มมากๆนะครับผม แล้วก็ความดังค่อนข้างสูงด้วยนะครับ ครอบคลุมงานทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเลยนะครับ ด้วยกำลังขับถึง สี่พัน วัตต์ เปิดตัวมาขนาดนี้แล้วนะครับ ราคาเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเหมือนกันนะครับ รุ่น สิบสอง นิ้วนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ถือว่าราคาดีมากนะ ไม่ถึง สองหมื่น นะครับผม และที่ตกใจกว่านั้นครับ รุ่นใหญ่ สิบห้า นิ้ว Soundvision RT สิบห้า นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ไม่ถึง สองหมื่น บาทนะครับผม ได้ลำโพงที่ทั้งเสียงดีนะครับ คุณภาพดีนะครับ วัตต์เยอะ สเปคเนี่ยบอกเลยว่าดีเป็นอันดับต้นๆของลำโพงคลาสราคาประมาณไม่เกิน สองหมื่น เลย เดี๋ยวมาพูดถึงสเปคเชิงเทคนิคกันสักเล็กน้อยนะครับผม ตัวนี้เป็นตู้แบบมีแอมในตัวนะครับผม ที่มีขนาดดอกนะครับ ตามรุ่นเลยนะครับ RT สิบสอง เป็นดอกวูฟเฟอร์ขนาด สิบสอง นิ้ว แล้วก็รุ่น RT สิบห้า นะครับ เป็นดอกวูฟเฟอร์ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับผม โดยความแตกต่างกันหลักๆของทั้งสองรุ่นเนี่ย ก็จะมีแค่ตัวดอกวูฟเฟอร์แล้วก็ความดังสูงสุดเท่านั้นนะครับผม โดยที่ดอกวูฟเฟอร์ของทั้งสองรุ่นนะครับ จะใช้ voice coil ขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับผม แล้วก็มีเสียงแหลมที่มีขนาดเดียวกันนะครับ เป็นเสียงแหลมขนาด หนึ่งจุดสามห้า นิ้วนะครับผม มีกำลังขับรวมสูงสุดนะครับถึง สี่พัน วัตต์การตอบสนองความถี่ของทั้งสองรุ่นเนี่ยจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับผม โดยที่รุ่น สิบสอง นิ้วจะตอบสนองความถี่ระหว่าง ห้าสิบ เฮิรตซ์จนถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นะครับผม ส่วนในรุ่น RT สิบห้า นะครับจะตอบสนองความถี่ตั้งแต่ สี่สิบห้า เฮิรตซ์จนถึง สองหมื่น เฮิรตซ์ โดยสิ่งที่ส่งผลอย่างมากนะครับต่อกำลังขับที่มากถึง สี่พัน วัตต์ขนาดนี้นะครับ ก็คือเรื่องของ Impedance ของดอกลำโพงนะครับผม Impedance ของดอกลำโพงในตู้รุ่นนี้เนี่ยจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาจะใช้ ดอกวูฟเฟอร์ที่มี impedance ต่ำนะครับ มี impedance เพียงแค่ สอง โอห์มเท่านั้นนะครับ ข้อดีของลำโพงที่มีความต้านทานต่ำๆแบบนี้นะครับ ก็คือทำให้ power amp เนี่ยสามารถรีดกำลังขับออกมาได้เต็มประสิทธิภาพมากๆนะครับ มีกำลังขับสูง แต่ในส่วนของค่าความต้านทานในดอก tweeter นะครับ หรือว่าดอกเสียงแหลมเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ โอห์มนะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าความต้านทานกลางๆนะครับผม เพราะว่าเสียงแหลมเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้กำลังขับเยอะมากเท่าดอกวูฟเฟอร์ มุมกระจายเสียงของทั้งสองตู้นี้นะครับ ก็จะเป็นมุมแบบ เก้าสิบ องศาคูณ เจ็ดสิบ องศานะครับผม ก็คือด้านกว้างในแนวระนาบเนี่ยแนวนอนเนี่ยจะ เก้าสิบ องศา แล้วก็แนวบนล่างเนี่ยจะแคบลงนะครับ เหลือ เจ็ดสิบ องศา ซึ่งองศาแบบนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับการใช้งานค่อนข้างหลากหลาย เราสามารถเอาไปใช้งาน outdoor ได้นะครับ มีมุมกระจายองศาที่ค่อนข้างกว้างระดับหนึ่งนะครับผม แต่ถ้าเกิดเข้า indoor ปุ๊บ มุมกระจายเสียงในแนวบนล่างเนี่ยหรือว่าในแนว vertical นะครับ เราอาจจะลดลงมาสักนิดนึงนะครับ ให้เหลือประมาณสัก เจ็ดสิบ องศา เพื่อที่จะลดการสะท้อนพื้นสะท้อนเพดานนะครับผม ตัวนี้ก็เหมาะกับงานทั้ง indoor และ outdoor เลย รวมถึงในฟังก์ชันพิเศษของเขานะครับ ก็ยังสามารถรองรับการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับ เพื่อเปิดเพลงหรือว่าควบคุม ดี เอส พี ทางไกลได้ด้วยนะครับ โดยในตอนนี้เนี่ยแอปจะมีรองรับเฉพาะใน iOS เท่านั้น และ Bluetooth เวอร์ชันนะครับก็จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับที่รองรับการเชื่อมต่อแบบ ที ดับเบิลยู เอส หรือว่า True Wireless Stereo นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบๆตู้กันบ้างดีกว่านะครับ มาดูกันที่ลักษณะภายนอกนะครับ เริ่มที่ตะแกรงกันก่อนเลยนะครับ ตะแกรงเนี่ยมีลักษณะเป็นลาย hexagon นะครับ หรือว่าเป็นลายหกเหลี่ยมนะครับผม มีความหนาระดับหนึ่งนะครับ และความแน่นเนี่ยประมาณหนึ่ง ก็มีอาการยวบบ้างนะครับ เวลากดนะครับ แต่ไม่มาก แล้วก็อีกชั้นหนึ่งนะครับ จะเป็นฟิลเตอร์ จะเป็นคล้ายๆเหมือนตะข่ายนะครับ ช่วยป้องกันเศษฝุ่นหรือว่าละอองน้ำนะครับ ไม่ให้เข้าไปทำลายดอกได้นะครับผม ลงมาทางด้านนี้นะครับ จะมีโลโก้นะครับ เป็น Soundvision ตรงนี้นะครับ โลโก้ตรงนี้จะมีลูกเล่นพิเศษอยู่นิดนึงนะครับ ในการบิด ปึ๊บ อ่า โลโก้อย่างนี้ได้ ในกรณีที่เราไปวางไว้เป็นลำโพงมอนิเตอร์นะครับ เราสามารถหมุนโลโก้เพื่อให้โลโก้มันยังตรงอยู่ได้นะครับ หรือว่าจะแขวนกลับหัวปึ๊บ เราก็สามารถหมุนโลโก้กลับหัวได้เช่นเดียวกันนะครับ ลงมาทางด้านล่างนะครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะตรงนี้เล่นลวดลายค่อนข้างที่จะทันสมัยเลยนะครับ ไฟก็จะเป็นสีฟ้าๆไม่ได้สว่างมากนะครับ สว่างกำลังดีนะครับ สามารถตั้งปิดเปิดได้นะครับ ทาง ดี เอส พี ด้านหลัง ถัดมาถ้าเกิดเราหมุนด้านข้างมานะครับ ก็จะเห็นหูจับนะครับหนึ่งตำแหน่งทางด้านนี้นะครับผม ตัวตู้เนี่ยวัสดุก็จะทำมาจากพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกชนิด พี พี หรือว่าโพลีโพรพิลีนนั่นเอง หูจับเนี้ยจะมีอยู่แค่ข้างเดียวนะครับ ถ้าเกิดพลิกมาอีกข้างนึงปึ๊บ อ่ะด้านนี้ก็จะมีแค่ตู้เรียบๆนะครับ จะไม่ได้มีตำแหน่งหูจับนะครับ แต่สามารถวางมอนิเตอร์ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งด้านซ้ายนะครับ หรือว่าฝั่งด้านขวาทางตรงนี้ แล้วก็บิดมาทางด้านหลังนะครับผม เราก็จะเจอกับแผง power amp นะครับ แล้วก็จะมีหูจับอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับผม เพื่อง่ายต่อการสะดวกขนย้ายนะครับ มีทางด้านบนอีกหนึ่งจุดด้วยนะครับผม สามารถยกข้างล่างข้างบนนะครับ สองมือได้ค่อนข้างสะดวกนะครับผม แล้วก็มีจุดติดตั้งพิเศษนะครับสำหรับงาน installation ต่างๆนะครับ ที่จะต้องแขวนตู้นะครับ ก็จะมีจุด fly point ที่สามารถใส่น็อต eye bolt เข้าไปได้นะครับ ด้านหลังมีให้หนึ่งจุดตรงนี้เอาไว้ดึงตูดนะครับ แล้วก็ ด้านบนจะมีให้อีก สอง จุดด้วยกันนะครับสำหรับการแขวนรับน้ำหนักต่างๆนะครับแล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เขาให้มาในตู้เนี้ยผมชอบมากๆก็คือเรื่องของการเก็บสายนะครับจากที่สังเกตก็คือสาย power หรือว่าสายอะไรที่จะต่อข้างหลังตู้เนี่ยมันสามารถอ้อมลงไปตรงนี้ได้ แล้วไม่เพียงแค่นั้นนะครับ ตรงข้างล่างเนี้ยก็ยังมีพื้นที่ให้สำหรับเก็บสายด้วย เราไม่ต้องใช้ตีนตุ๊กแกรัดเลยนะครับ เอาสายเข้าไปคล้องปุ๊บก็สวยงามแบบนี้เลยนะฮะมาดูกันที่หลังตู้บ้างนะครับผมช่องเชื่อมต่อที่มีให้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สอง ช่องที่เป็นแบบ combo jack นะครับผมสามารถเสียบไมค์ได้ตรงๆ หรือว่าเสียบสัญญาณจากมิกเซอร์เข้ามาก็ได้นะครับแล้วก็จะมีช่อง output นะครับสำหรับเชื่อมต่อลำโพงใบอื่น หรือว่าส่งสัญญาณเสียงจากตู้ใบนี้ออกไปได้อีกหนึ่งช่องนะตรงนี้นะครับเป็นจอแสดงผลขนาดใหญ่เลยนะครับ สองจุดสี่ นิ้ว เป็นจอสีนะครับผมแต่จะไม่ได้เป็นจอ touch screen นะจะสามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้ทาง knob นี้นะครับสามารถกดแล้วก็หมุนได้นะ ทีนี้มาดูในส่วนของไฟแสดงสถานะต่างๆ บ้างนะครับผมก็จะมีไฟแสดงสถานะของแต่ละ Channel นะครับเป็น Channel หนึ่ง กับ Channel สอง ที่สัญญาณเข้าไปปุ๊บก็จะมีไฟติดขึ้นมา แล้วก็จะเป็นไฟแสดงสถานะ limit นะครับหรือว่าตู้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพและเท่านี้นะครับตู้ทำงานหนักสุดๆอะไรอย่างนี้ไฟ limit ก็จะติดขึ้นมาตรงนี้นั่นเอง ทางด้านล่างนะครับผมก็จะมีสกรีนโลโก้ Raptor RT สิบสอง นะครับรุ่น สิบห้า นิ้วก็จะเป็น Raptor RT สิบห้า กำลังขับ สี่พัน วัตต์ High Performance Active Speaker กำลังวัตต์เยอะขนาดนี้ก็ต้องใช้สายที่ค่อนข้างพิเศษหน่อยหัวเชื่อมต่อที่ค่อนข้างพิเศษหน่อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวแบบ Power Con นะครับ จะไม่ใช่หัวแบบปลั๊ก เอ ซี ตามบ้านทั่วไปนะครับผมซึ่งสายนี้จะมีแถมมาในกล่องไม่ต้องไปซื้อแยกนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถกดเปิดปิดได้อย่างง่ายนะครับ ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันข้างในจอกันบ้างดีกว่าว่าปรับอะไรได้บ้าง ขั้นแรกเลยก็คือปรับ main volume ได้นะครับ เวลาที่เราหมุนงี้ปุ๊บอ่า main volume เปลี่ยนอ่าถ้าเกิดเรากดเข้าไปทีหนึ่งปุ๊บเพื่อที่จะ edit ฟังก์ชันต่างๆนะครับ เราก็สามารถหมุนเพื่อไปที่ Channel ต่างๆ หรือฟังก์ชันต่างๆ ได้นะครับ สมมุติว่าเราเข้าไปที่ Channel หนึ่ง ก็จะสามารถปรับพวกฟังก์ชัน Equalizer ได้นะครับ เปิดปิด Equalizer Preset ของ Equalizer ต่างๆ นะครับผมเลือกได้ตรงนี้เลย ถ้าเกิดใครอยากจะปรับแต่งอย่างละเอียดก็ต้องเข้าไปปรับแต่งภายในแอปพลิเคชันอีกทีนะครับ สามารถ boost เบส boost แหลมได้แยกจาก Equalizer หลัก เพิ่มเสียงแหลม ลดเสียงแหลม เพิ่มเสียงเบส ลดเสียงเบสได้ แบบนี้เป็นต้นนะครับผมอันนี้คือ processing ภายใน Channel นะครับ กด back เพื่อออก เช่นเดียวกันใน Channel สอง นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันเหมือนกันเลย ที่แตกต่างก็จะมีแค่บลูทูธนะครับผม บลูทูธเนี่ยจะไม่ได้มีฟังก์ชันแบบ อี คิว Parametric นะครับ จะมีแค่เพิ่มเบสลดเบส เพิ่มแหลมลดแหลม แล้วก็ควบคุม volume เสร็จแล้วมาดูที่ฟังก์ชัน main กันบ้างนะครับ ฟังก์ชัน main เนี่ยจะมีให้เราปรับโหมดนะครับ การทำงานนะครับ ก็จะมีโหมด normal นะครับ โหมด live นะครับ โหมด club แล้วก็โหมด speech นะครับสำหรับงานพูดอะไรต่างๆ เลือกใช้งานได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับ ฟังก์ชันถัดมานะครับก็คือเรื่องของ location นะครับ ตู้ใบนี้สามารถติดตั้งได้ในตำแหน่งที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเสียบเสา เอาไปทำเป็นมอนิเตอร์ ไปวางพื้นอะไรอย่างนี้ก็จะมีลักษณะเสียงที่ค่อนข้างแตกต่างกันไปนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้มีไว้เพื่อชดเชยความต่างนั้น อันนี้คือฟังก์ชันเสียบเสาเป็น pole เอาไว้ใช้งานในลักษณะแบบนี้เลย หรือว่าใครไปวางเป็นมอนิเตอร์นะครับ ก็จะมี low ที่แบบกวนนิดนึงนะครับ เวลาที่เราปรับฟังก์ชันเป็นมอนิเตอร์เนี่ย มันก็จะช่วยจัดการเสียง low ในส่วนนี้ แล้วก็มี bracket ด้วยนะครับ bracket ก็คือการแขวน ก็จะมีลักษณะแตกต่างกันไป ก็จะมี สาม โหมดนี้นะครับ Hold Monitor แล้วก็ Bracket ส่วนต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการ delay นะครับเราสามารถหน่วงเวลาตู้ใบนี้ได้นะครับหน่วงเวลาให้เสียงออกช้า ถามว่าทำไมต้องทำให้เสียงออกช้าด้วยนะครับในกรณีที่เราเอาตู้ใบนี้ไปทำเป็นตู้ลำโพง delay ทำเป็นตู้ลำโพงโปรยภายในงาน ในกรณีที่มีตู้ลำโพงหลาย ๆ ใบในงานเดียวเนี่ยบางจุดเนี่ยมันอาจจะได้ยินเสียงมาไม่พร้อมกัน สมมุติว่าเราไปตั้งเป็นตู้ delay ปุ๊บแล้วเราอยู่ใกล้ ๆ ตู้นี้มากกว่าตู้ลำโพง main ของเรานะครับเราจะได้ยินเสียงตู้ใบนี้มาก่อนเสียงตู้ลำโพง main ซึ่งมันจะทำให้เสียงมันซ้อนกันมันจะแบบโลโลโตโตอะไรเงี้ยเราก็ต้องชดเชยโดยการ delay ตู้ใบนี้ให้มาพร้อมๆกับตู้ใบหลักนั่นเอง โดยที่สามารถ delay ตู้เนี่ยได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย เมตรเลย สุดยอดมากๆนะครับผมก็คือเอาตู้ใบนี้ไปวางห่างจากตู้หลักเนี่ยหนึ่งร้อย เมตรได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ processing อะไรเพิ่มเลย ฟังก์ชันต่อไปนะครับก็คือ เอช พี เอฟ หรือว่า High Pass Filter นะครับ High Pass Filter ก็คือทำการตัด low ของตู้นี้ทิ้งออกไปนะครับ ในกรณีที่เราใช้งานร่วมกับ Subwoofer ข้างนอกนะครับผมเราจำเป็นที่จะต้องตัดเสียง low ของตู้ใบนี้ออกไป เพราะว่าเสียง low เนี่ยมันอาจจะไปทับซ้อนกันกับตู้ด้านล่าง อาจจะเกิดการหักล้าง หรือว่าการทำงานที่ทับซ้อนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นก็สามารถตัด low ในตู้ใบนี้ได้ ฟังก์ชันต่อมานะครับก็คือ ducking นะครับผมกดเข้าไปปุ๊บก็จะมีค่าพารามิเตอร์ให้ปรับแต่งเยอะมากๆนะครับ ducking เนี่ยเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นฟังก์ชัน ดี เจ แล้วกัน ฟังก์ชัน ดี เจ หมายถึงยังไง เวลาที่เราพูดเสียงเพลงจะเบาลงอัตโนมัติอ่าพอนึกภาพออกเนาะ เวลาที่ เอ็ม ซี ประกาศนะครับในงานประชาสัมพันธ์งานออกบูธต่างๆนะครับเราต้องการเบาเสียงเพลงไม่ให้มาทับกับเสียงไมโครโฟนนะครับเราก็ใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับแต่ฟังก์ชัน ducking เนี้ยจะ ducking เฉพาะเสียงเพลงที่เปิดผ่านบลูทูธสมมุติว่าเราเสียบไมค์เข้าไปใน channel หนึ่งหรือสองเนี่ยแล้วเราก็เปิดเพลงผ่านบลูทูธเข้าไปในตู้นี้ก็จะเป็นทั้งหมดสาม channel เนาะเวลาที่เราพูดไมค์หนึ่งหรือไมค์สองเนี่ย channel ของบลูทูธเนี่ยก็จะเบาลงอัตโนมัตินั่นเอง โดยที่เราสามารถเลือก source channel ได้ source channel คือ channel ที่จะให้มัน ducker นะครับผมเราก็เลือกเลยว่าถ้าเกิดเสียบไมค์ channel หนึ่งก็เลือกให้เป็น source channel channel หนึ่งถ้าเกิดเสียบไมค์ channel สองก็เลือกเป็น channel สองนะครับหรือว่าเสียบไมค์ทั้งคู่เลยก็เลือกเป็นหนึ่งบวกสองได้แบบนี้นะครับฟังก์ชันต่อไปพวก threshold range release เนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันเอาไว้ปรับแต่งลักษณะของการ ducker โดยละเอียดนะครับ threshold ก็คือจะให้เสียงพูดเนี่ยมันดังเท่าไหร่ก่อนที่จะ ducker นะครับผมก็ลองปรับตรงนี้ได้ range ก็คือจะให้เสียงเพลงที่เบาลงเนี่ยเบาลงกี่ ดี บี อันนี้ตั้งไว้ลบสิบสอง ดี บี นะ release ก็คือหลังจากที่เราหยุดพูดแล้วเนี่ยจะให้เสียงเพลงมันคืนมานะครับในระดับเสียงปกติเนี่ยภายในกี่มิลลิวินาทีก็ปรับได้ตรงนี้เลยต่อมานะครับ ถ้าเกิดเราเลื่อนขึ้นไปทางด้านบนเนี่ย ก็จะมีสัญลักษณ์บลูทูธอยู่ ก็จะเป็นการ setting ในส่วนของบลูทูธต่างๆ กดเข้าไปปุ๊บบลูทูธของตัวนี้เนี่ยจะรองรับการทำงาน สอง อย่างด้วยกัน ก็คือการสตรีมมิ่งเพลงเข้าไปนะครับ หรือว่าเปิดเพลงแบบไร้สาย เลือกข้างบนเนี่ยเป็น on ได้นะครับ มันสามารถเลือกเป็น on เป็น off ได้ เลือกเป็น on เสร็จปุ๊บ ชื่อของบลูทูธนะครับ ก็จะไปโชว์ในโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์ที่เราจะไปเชื่อมต่อ ก็สามารถเชื่อมต่อเพื่อเข้าไปเปิดเพลงได้เลย หรืออีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือ App Control นะ เราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเข้าไปเพื่อปรับแต่งค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ภายในตู้ได้นะครับ ปรับแต่ง ดี เอส พี ได้ทำการ อี คิว ได้ เรียกได้ว่าตู้ใบนี้มันเหมือนมี มิกเซอร์ดิจิตอลในตัวเลย สามารถปรับแต่ง อี คิว อะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ กด back กลับมานะครับ ต่อไปนะครับ ทางด้านขวาบนสุดเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันสำหรับปรับแต่งตั้งค่าอื่นๆแล้วนะครับ ก็จะมีเรื่องของ Output Mode นะครับ Mix Out ก็คือเสียงที่ผ่านการ process ทั้งหมดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเสียงไมค์ที่ อี คิว แล้วเสียงบลูทูธอะไรต่างๆ ที่ผ่านการปรับแต่งแล้ว จะถูกขับออกมาทางช่อง Output ตรงนี้ มีประโยชน์ในกรณีที่เราพ่วงลำโพงหลายใบ หรือว่าจะส่งสัญญาณที่ผ่านการ processing แล้วเนี่ยออกไปที่ส่วนอื่นๆ แต่ถ้าเกิดเราปรับมาเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับ โหมด Link Out Link Out ก็คือเข้าปุ๊บออกปั๊บเลยนะครับ ไม่ได้ผ่านการ process ใด ๆ ในตู้นะครับผม ต่อไป Display Dim นะครับ ก็คือตั้งค่าการ dim แสงหน้าจอว่าจะให้ on หรือ off ไว้ แล้วก็ต่อไป Front Light นะครับ Front Light ก็คือแสงของลำโพงด้านหน้าตรงนี้นะครับผมจะสามารถตั้งเปิดตั้งปิดอ่าหรือว่าตั้งให้ทำงานตามไฟสถานะ limit ตรงนี้ก็ได้นะครับ เวลาที่เราอยู่ไกลๆลำโพงปุ๊บเออเราจะได้รู้ว่าเอ้ยตู้ลำโพงใบนี้มัน limit แล้วจากสถานะไฟทางด้านหน้าตู้เลย ฟังก์ชันสุดท้ายก็เป็น about นะครับ ก็คือการดูเฟิร์มแวร์ของตู้ต่างๆนะครับผมรวมถึงการ restore หรือว่าการคืนค่าโรงงานนะครับ กดไปที่ yes ปุ๊บ ก็จะเป็นการคืนค่าโรงงานให้กับตู้นะครับผม ต่อไปนะครับผมจะพาไปดูแอปพลิเคชันที่เอาไว้ควบคุมตู้ใบนี้นะครับผม ขั้นแรกให้เราเข้าไปที่ App Store นะครับผมค้นหาคำว่า Raptor นะฮะจะเจอสัญลักษณ์ Soundvision นะครับที่ชื่อแอปว่า Raptor Series นะครับให้เราดาวน์โหลดมาแล้วกด Open ได้เลย ต่อมานะครับให้เรามาดูที่หลังตู้นะครับเพื่อเตรียมพร้อมทำการเชื่อมต่อนะครับให้เรากดเมนูครั้งหนึ่งแล้วก็เข้าไปที่ฟังก์ชันของ Bluetooth นะครับและใน Bluetooth Setting นะครับให้เราปรับค่าของแอป Control เนี่ยมาให้เป็น On เสร็จแล้วนะครับให้เรากดสแกนนะครับในแอปพลิเคชันของ Raptor บน iPad ทีนี้เขาจะเจอตู้ลำโพงนะครับตามรุ่นเลยนะฮะก็คือ Raptor สิบสองนะครับให้เรากด Connect เท่านี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อเพื่อควบคุมปรับแต่งค่าต่างๆ เรามาดูกันว่าสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้างนะครับขั้นแรกให้เราเข้าไปที่ Edit พอเข้ามาที่ Edit แล้วนะครับก็จะเจอฟังก์ชันการปรับแต่งเยอะมากๆเลยนะครับ มาดูที่ด้านบนก่อนก็จะเป็น Channel ต่างๆนะครับ ก็จะเป็น Channel หนึ่ง Channel สอง แล้วก็ Bluetooth นะครับผมเราสามารถปรับแต่งเสียงแต่ละ Channel แยกกันได้นะครับ สามารถปรับความดังได้ทางด้านบนตรงนี้เลย เลือก Volume ได้นะครับผม แล้วก็มี Parametric อี คิว ให้ใช้ด้วยนะครับผม โดยที่เขาจะมีโหมดให้ใช้เป็น Custom Vocal แล้วก็ Flat พอเรากดมาที่ Vocal ปุ๊บ เออ ก็จะเป็น อี คิว ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเนาะ เอาไว้ใช้กับพวกไมโครโฟนอะไรต่างๆครับ ถ้าเกิดอยากปรับแต่งเองนะครับ ก็มาที่ Custom นะครับผม เราสามารถลากตัว อี คิว ข้างในกราฟได้เลยนะครับ แต่ อี คิว ยังเป็นสีเทาอยู่นะครับ ให้เราไปกดเปิดการใช้งาน อี คิว แต่ละก้านที่ด้านล่างก่อนครับ ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ทีนี้อ่าตัวกราฟขึ้นเป็นสีแล้วแสดงว่า อี คิว เราสามารถเปิดใช้งานได้แล้วนะครับ เราก็สามารถลากกัน อี คิว ต่างๆ ได้เลย ถ้าเกิดไม่ถนัดนะครับในการลาก อี คิว ในกราฟนะครับ เราสามารถเข้ามาปรับแต่งข้างล่างได้นะครับผมสมมุติว่าผมจะปรับก้านที่สามนะครับ ให้มีค่า Q factor ที่กว้างขึ้น ปึ๊บอ่ะลดตรงนี้ปึ๊บอ่ามาดูในนี้ค่า Q factor ก็กว้างขึ้นแล้ว เราค่อยลากจุดในการ อี คิว ต่อไปได้แบบนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเราสามารถเพิ่มแหลมลดแหลมเพิ่มเบสลดเบสได้แยกจาก Parametric อี คิว นะครับ ก็คือส่วนของตรงนี้นั่นเอง ต่อมานะครับทางด้านล่างนะครับก็จะมีให้เราเลือกในหลาย ๆ หมวดหมู่หลายฟังก์ชันครับ ก็จะเป็น Master Scene ที ดับเบิลยู เอส และก็ Setting นะครับ มาดูที่ Master กันก่อนครับ Master ก็คือการปรับแต่งโดยรวมของตู้นั่นเองนะครับ ก็จะสามารถปรับแต่งความดังได้นะครับ เพิ่มลดความดังเสียงนะครับ กด mute เสียงได้นะครับผมเลือก location ได้เหมือนกับที่เราเลือกทางหลังตู้เลย ก็จะเป็น Pole Monitor Bracket แล้วก็โหมดต่างๆนะครับ ว่าจะเป็น normal live club speed นะครับ ให้เหมาะกับการทำงานในแต่ละรูปแบบของเรา แล้วก็อย่างที่บอกก็คือตัวนี้สามารถ delay ได้โดยการ delay สูงสุดเนี่ยถึง หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ลากมาสุดปุ๊บอ่ะก็จะ delay ได้ หนึ่งร้อย เมตรเลยทีเดียว ต่อไปก็คือ High Pass Filter นะครับ ก็คือฟังก์ชันของการตัด cross ตัดความถี่ต่ำๆของตู้นี้ออกไป เลือกได้ในความละเอียดระดับ ห้า เฮิรตซ์นะครับผมก็ ยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยห้า ก็แล้วแต่ว่าเราจะตัด cross ที่จุดไหนนะครับ มาดูในฟังก์ชันของ Ducking กันบ้างนะครับ หรือว่าฟังก์ชัน ดี เจ ของเรานั่นแหละที่พูดปุ๊บ เสียงเพลงจะเบาอัตโนมัตินะครับ เราสามารถกดเปิดปิดได้ในแอปนี้เลย เลือกซอสได้ ปรับแต่งอะไรได้เหมือนกับทางหลังตู้หมดเลยนะครับผมจะเพิ่มเติมแค่ว่าในส่วนของการ อี คิว Parametric เราสามารถปรับแต่งได้ค่อนข้างละเอียดมากกว่านั่นเอง มาดูในหมวดหมู่ของ scene กันบ้างนะครับ scene ก็คือการบันทึกการตั้งค่าของเราสมมุติว่าเอ้ยผมตั้งค่าแบบนี้ผมชอบและผมอยากจะบันทึกการตั้งค่านี้เก็บไว้ได้ไหมได้นะครับ เรากดบวกปุ๊บอ่า set name ปุ๊บกดโอเค scene นี้ก็จะอยู่กับเรา เวลาที่เราจะเลือก scene นะครับก็กดไปที่ scene นั้นๆ สมมุติว่าอ่ะผมเลือก default กดโอเคปุ๊บ scene ก็จะกลับมาเป็นรูปแบบ default หรือว่าค่าตั้งต้นนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะกลับไปใน scene เมื่อกี้นี้ที่เราปรับแต่งไว้กดที่ scene ที่เราต้องการกดโอเคปุ๊บเขาก็จะโหลดสักครู่นะครับ scene ที่เราปรับแต่งไว้ก็กลับมาเรียบร้อยแล้ว แบบนี้เป็นต้นนะครับ มาที่หมวดหมู่ ที ดับเบิลยู เอส บ้างนะครับ ที ดับเบิลยู เอส เนี่ยก็คือการลิงก์ตู้ สอง ตู้เข้าด้วยกันเพื่อทำงานเป็น stereo mode นั่นเอง หรือว่าเวลาที่เราเปิดเพลงผ่านบลูทูธเนี่ยเสียงของทั้งสองตู้เนี่ยจะออกเป็นสเตอริโอเปิดเพลงจากเครื่องเดียวได้เลย เราก็สามารถกดลิงก์แล้วก็เอาไปเชื่อมต่อกับตู้อีกใบหนึ่งได้ มาดูที่ฟังก์ชันสุดท้ายนะครับก็คือ setting setting เนี่ยก็จะเหมือนกับฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันสุดท้ายที่เราพาไปดู ก็จะสามารถตั้ง auto dim หรือว่าปิดแสงหน้าจอแบบอัตโนมัติ มี front แอล อี ดี นะครับตั้งค่า แอล อี ดี ทางด้านหน้าเครื่องนะครับให้เป็นโหมด off โหมด on หรือว่าทำงานตามไฟ limit Output Mode นะครับเลือกได้ สอง แบบเป็น Mix Out แล้วก็ Link Out นะครับผมแล้วก็ Firmware Version ตรงนี้นะครับเอาไว้อัปเกรด Firmware ต่างๆนะครับดู Firmware ว่า Firmware ของตู้เราเนี่ยปัจจุบันหรือยังเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยังผ่านทางตรงนี้ได้ด้วย และต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของน้ำเสียงเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปฟังคลิปเสียงของ สอง ตัวนี้กันเลยครับ และนี่คือตัวอย่างการใช้งานโหมด Ducker นะครับ จะสังเกตว่าเวลาที่ผมพูดเนี่ยเสียงเพลงจะเบาลงอัตโนมัติเนาะ อ่าแบบนี้นะครับผม แต่ค่าที่ตั้งมาจากโรงงานเนี่ยมันก็ดีระดับหนึ่งนะครับ แต่ผมจะแนะนำว่าให้ลดค่า threshold ลงมาสักประมาณลบสี่สิบถึงลบห้าสิบ ดี บี และปรับค่า range นะครับเป็นประมาณลบสิบสอง ดี บี นะครับ ก็จะทำให้ลำโพงสามารถตรวจจับเสียงของผมเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงระดับเสียงของเพลง แล้วก็ระดับเสียงที่ผมพูดเนี่ยมันก็จะมีความต่างกันมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับไมค์ที่คุณใช้ด้วย อันนี้ผมใช้เป็นไมค์ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด นะครับผม ก็จะได้ sensitivity ประมาณนี้ แล้วก็การใช้งานโหมดนี้เนี่ยจะใช้งานได้เฉพาะในกรณีที่เราเปิดเพลงผ่านบลูทูธเท่านั้นนะครับ เวลาที่เราเปิดเพลงผ่านสายเนี่ยจะไม่มีการรองรับฟังก์ชันนี้
For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true, for all the love I found in you. I'll be forever thankful, baby. You're the one who held me up, never let me fall. You're the one who saw me through, through it all.
สรุปนะครับผมสำหรับตู้ Soundvision Raptor Series ตรงนี้นะครับผมเป็นตู้ที่เหมาะกับงานหลาย ๆ สไตล์เลยนะครับ เพราะว่าเป็นตู้แบบ Active มีแอมในตัวมีฟังก์ชันมาให้ครบครันนะครับ ใช้แบบ Stand Alone ได้ง่ายมาก ๆ นะครับ งานประเภทที่เกี่ยวกับพวกดนตรีสดเครื่องเช่าอะไรเงี้ยตัวนี้ก็รองรับ เพราะว่ามีกำลังขับสูงมากนะครับ มีความดังสูงมาก ๆ สามารถใช้งานได้ทั้งเป็น พี เอ หรือว่าเป็นลำโพงมอนิเตอร์ก็ได้ เป็นลำโพงโปรย เป็นลำโพง delay สามารถใช้งานได้เลย มี ดี เอส พี ในตัว ปรับแต่งในตัวได้พร้อมใช้งานเลยนะครับผม หรือว่าจะเป็นงานประกาศประชาสัมพันธ์ออกบูธเคลื่อนที่เร็วต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะเช่นเดียวกัน มีบลูทูธเปิดเพลงสตรีมมิ่งได้ในตัวนะครับ เสียบไมค์ได้ตรงๆนะครับผม ก็ทำให้ตู้ใบนี้มีฟังก์ชันครบจบในตัวเดียวนะครับ เสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะเอาไปใช้งานสังสรรค์นะครับสำหรับครอบครัวหรือว่าใช้งานในบ้านนะครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกัน เพราะว่ามีเสียงเบสที่ค่อนข้างทรงพลังมากๆนะครับ พกไปใบเดียวไม่ต้องซื้อ sub เพิ่ม ตัวนี้ถ้าเกิดใครเอาไปร้องเพลงคาราโอเกะนะครับ ก็เหมาะเช่นเดียวกันนะครับ และสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถทักมาที่เพจ AT Pro Sound Shop หรือว่ากดที่ลิงก์ในคำอธิบายคลิปนะครับ จะมีข้อมูลสเปคชีตอย่างละเอียดให้ทุกๆท่านเลยนะครับผม และถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะครับผม เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราทำคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ออกมานะครับสำหรับวันนี้ เอ ที ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
เอ ที Pro Sound ร้านเครื่องเสียงชื่อดัง สินค้าครบครันทุกแบรนด์ดังต้องมี ลำโพง มิกเซอร์ ไมโครโฟน คุณภาพเสียงดีราคาโดนใจ เอ ที Pro Sound